สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่น มหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะ วันนี้มาติดตามรับชมรับฟังเนาะ พิธีส่งมอบถวายพระสีวลีให้กับสถานปฏิบัติธรรมครับผมเนาะ ก็คือหม่องที่ว่าพระธุดงค์เพิ่นจากเมืองลาวพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทำพิธีมอบถวายพระสีวลีพี่น้องเนาะ สร้างเสร็จแล้วเนาะ คนละล้นวัดพี่น้อง คนหลั่งไหลเข้ามาครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ไปกระซิบโยมแม่เพิ่นเนาะ 949 เด้อพี่น้องเด้อ 949 แล้วก็ 40 เนาะ มื้อนี้รอติดตามรับชมรับฟังเนาะ แล้วพร้อมกับอัญเชิญเนาะ เทพเทวดาลงมาเป็นสักขีพยานพี่น้องเนาะ จะมีทีเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง รอติดตามไปพร้อมกันครับ
ตะบะกะโกกะเต ตัมบะโกกะเต โกกะสังโฆ บังเกิด บังเกิด ตังกะเต ตังกะเต ตัมมาโกกะเตีย โกกะเต ตัมมาโกกะเตีย โกกะเต ตัมมาโกกะตาเต โกกะตาเต โตติ ดีเด้อ ดี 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 กะเต ตัมมาโกกะตาติ โกกะเต ตังโกกะตาติ โตติ ตัมมาตุงกะเต โกกะตาติ โกเต ตัมมาโก โกกะตาติ โตกะเต ตัมมะโกกะเตีย กุมกะเจ โกกะเบกะตา ตังโกกะจิงกูบุโกกะเต
ท่านมาคุ้มครองว่าจะโกนะยันติโกตติกะเรเอเตทัตถะปัทวัตเตกะ ถือสิเอาแต่พระสีวลี ท้าวเวสสุวรรณอยากให้มาคุ้มครองอยู่ ณ ที่นี้บ่ อัตถะทุโกตติวัฏ
อยากอยู่ อยากอยู่
คือบ่มีคำตอบ
อยากอยู่ อยากได้
อยากได้
เอามารักษาช่วยกัน เพิ่นว่า โดย มันดีเด้ สันติสุตวาสิตติ
โดย อยากได้อยู่ นิมนต์
วัฏวัฏยนะทัสสิปัสสวัฏติกะเรเต หลวงพ่อที่หนาตะกะอะตุอัตตะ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 ปุปุปุติเตพะเอติกะอะละเยตุกะติติมนวัตตะวัตตะเยกะอติกุลเยติตุตุสุตวะตุโตโตเตกัมมะกวาจาระกะยานะตัสสิปัสสะอะกะละเยโก ปุกะตะสุทะเทเลเตธนามาคะอวัตติโกเลเตตะสะปะตะวัตยานะกะติโกตติกะเลเตตะปะตะวัตยานะกะติโกโอตุเตติกะเลเตตะสะปะตะ เอาไว้จังซี่จังค่อยสิงามเพิ่น
เอาไว้ไล่คางบ่ครับ
ไว้ไล่คาง
บ่แม่นเด้ เพิ่นว่าให้มันมีประตูมาทางนี้ แล้วสิเป็นปู่หินหรือปู่หยังมาทางนี้ แล้วสิเป็นดอกไม้สีแดงๆ มาทางนี้ทั้งสองฝั่งเด้อ ปุกะสะโพธติตวัฏยานะตติพุทธติกุโรโตโตโต ผ้าที่ผูกฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้อย่ามาผูกไกล ผูกจับออกไปสีไกลๆ เอาออกไปสีไกลๆ แต่ว่าทางนี้ให้เป็นหนทางเข้ามากราบไหว้
โดย
เพิ่นอาจารย์ที่ทศจะเว้าคือเล่าเนาะ
โดย
โอ้ เว้าคือลาวเนาะ
เออ อ๋อ
ก็ตัดสินใจจะปะโดเว้ากันลาวสวยสวย
เออ
ไปมาหลายหม่องอะ คือกันหั่นล่ะ ทั้งอีหยังภูเขาควาย ภูเขางัว ภูเขาอีหยัง อันเว้าจังซี่ละ โดย โดย
เออ
เพิ่นยังมาร่วมนำเฮาอยู่นั่น
เออ
มาร่วมเฮาอยู่ลูกหนึ่งอยู่ อย่าพากันเฒ่าเด้อ มันผู้ฮ้าย ตัวนี้นี่ให้เบิ่งหน่อย
โอ้ อ้าว ปู่นี่บ่ธรรมดาเว้ย
กะพันได้เฒ่า ที่บ่พันได้เฒ่าปานใดได้ 20,000 กว่าปี
20,000 กว่าปี
อาจารย์ที่ปัทวาจติโสปัทวาจติโคตติกาลยนะ เอาอยู่เนาะ เอาอยู่เนาะ
เอาปู่ เอา
เอาหยังล่ะ เอาหยัง
เอา
เอาหยัง
เอาโชค เอาโชคปู่
ไว้เนาะ มันสิออกคำเดียว โชคลาภนี่ล่ะ อันสิออก อันถามอยู่เดี๋ยวนี้ที่ถามว่าสิเอาอยู่บ่ เอาท้าวเวสสุวรรณ
โอ้ย
ท่านในว่าฮอดปานนั้น
เอาอยู่ปู่ เอาอยู่
ฟังกะไว้หดเอา กะติโกตติโกไร
ท่านอยากได้ท้าวเวสสุวรรณ เอานำปู่ก่อนตัว
เจ้าอาวาสเพิ่นว่าเอาอยู่
โอ้ เพิ่น อันผู้เพิ่นมาแต่ภูเขาควายบ่ อันผู้ว่าอันเจ้า
แม่น ผู้โดยๆ นี่ล่ะ
อันตุจัตติ อันตุปะเดติ ติปุตุติตะปะตุกุติจักติกูตุติตะกะติกา ตุติสะตุกูจักเตปโตติตะติโกเรเอเตตะจักกุกุวะเตเตปโต สิสะสุโกตติกตา อุกาตะโก เพิ่นว่าเว้านำบ่ได้ ได้นำแต่ภาษานี่ อันโดยโดยลาวเว้าบ่ได้ ลาวว่าลาวบ่ได้เรียนมาเด้อ ทัสสะสิโสสะสิทวาทโยคะเรเทเททวาทะ อันใดบ่ฮู้จักก็บอกนำแน่เด้อ ปัจจสุโขตติกาลยะตติโกตติกาลยนะ มื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อมงคลเนาะ เฮาอย่าโศกอย่าเศร้าเลย อันนี้มันแฮงฮ้อนอยู่ อันผู้ลางคนก็บ่แม่นเหียเด้ มันปากอย่างตายเลย
ครับผม
ได้ใจพออยากมาเอาละหลวงพ่อ เอาละหลวงพ่อ มันฮ้อนแล้ว อย่า อันบ่ว่าโดนดอก สิอัญเชิญเพิ่นมาประดิษฐานมาเป็นของมงคล ผู้คนเข้ามาได้กราบได้ไหว้เป็นสักการะบูชา เป็นผลดีแก่ทางวัดทางวาเพิ่น สิอาราธนาเพิ่นลงมาประดิษฐานแล้วก็บ่โดนดอก จะฟ้าวโจมเด้อลูกหลานเด้อ ครับ สะสะสะวะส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 ุกะสะสะกุระเยเอเตตะสุกุอุกุตะจักกะระยะนะกะตุกุ อุกาสะโคสะเสวะทนา มีขันหน่วยหนึ่งเด้เพิ่นว่า ขันหน่วยหนึ่ง สามารถเป็นกากบาทเด้อ เป็นเครื่องหมายคูณ ขันหน่วยหนึ่ง เป็นเครื่องหมายคูณมาจังซี่ ขันเป็นขันเงินเป็นขัน เป็นขันน้ำมนต์ แต่ว่าหังมีตัวหนึ่งพามัน ตัวหนึ่งพามัน เป็นขันเด้อ เป็นขัน เป็นขัน ฟังออกบ่ เป็นขัน
เป็นขัน
ปัจจสุโขตติโคระยะอากาศ ฮู้อยู่ ฮู้อยู่ เดี๋ยวนี้ฮู้อยู่ มันอยากส่อให้ฮอดแก่น
ครับผม
มันฮู้ ผู้จัก ผู้อยู่ข้างหลังนี่ก็แฮงคัก
เออ
อาจารย์ติโก ตติโก โกโต ปะกะตะกะตะ ตะปะตะวะตะยะนะ โอกาสโก สเถวะทนายนะกะติโก มื้อนี้เป็นของมงคล มื้อนี้เป็นมื้อมงคล มื้อนี้เป็นมื้อม่วน เป็นมื้อยิน เป็นมื้อบ่ให้โศกไม่ให้เศร้า เพิ่นว่าบ่ให้โศกบ่ให้เศร้า มาอยู่แล้วก็ให้เจริญรุ่งเรือง มาอยู่แล้วก็ให้ซุ่มให้เย็น บ่ให้โศกให้เศร้า สาธุ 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 องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาธุ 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 กุกุตาจัปปะโตวาจาติโก สาธุ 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 กุสัสสะวะสัสสะสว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 ะสติโกสเทสวะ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 สยานาสติโกสวะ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 สุโขสัสสะสวะสติโกสัสสะสวะสวะสวะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาธุ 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 สิสุสเวสเสเอกเอกสุสปโตปัตตา อุกาสโกตเต อาจาติโกละเยเอเตตาตุกุตปัตตวาตายานาคติโกตุตุตปัตตวาตา สาธุ เอาเด้อ ผู้อยู่เบื้องบนเพิ่นลงมาอนุโมทนาบุญนำเฮาแล้ว สัสสะสะโสสะเสกาลยานาตติโกตตุกาตตปัตตวัตตายานาคติโก เขาว่าเขาอยากได้โชคได้ลาภ สิว่าจั่งใด มาอยู่มาเซามาพักมาประดิษฐานแล้วก็สิบ่ให้เขาได้บ่ เพิ่นว่า เพิ่น ปุตุติปัตตวัตตกาลยานาสติโตปตุกุลยานาคติโก กุกัสสะโกสเสวาทนาชนะกตา ผู้ใดเอากดอกกุหลาบแดงมาฝัง มาผูกมาฝังมื้อนี้ นับเบิ่งดอกกุหลาบแดงสิมีจักกีบ อยู่หั่นสิแม่นเบิดเลย อยู่ในดอกกุหลาบแดง คือว่ามีจักกีบนับนับแล้วรวมใส่กัน คือว่าอยู่หั่น เพิ่นว่าเพิ่นบอกตรงๆบ่ได้ มันผิดศีลผิดธรรมผิดอาบัติผิดทุกสิ่งทุกอย่างของเพิ่น เพิ่นเอาดอกกุหลาบแดงมาให้เบิ่ง เพิ่นว่าอยู่ในดอกกุหลาบเริ่มนับแต่จีบแรกฮอดจีบสุดท้าย มีเท่าใดคือเอาใส่กัน ถ้ามันเป็นตัวเดียวก็คือนับดอกที่สอง สัสสะสวัสสะสะสวัสสะสุขวัสสิกะเลเอเตสะพุทธจา มื้อวันศีลวันพระ เพิ่นว่าเอาดอกบัวสามดอกวางไว้บาตร ฟังเด้อ
ครับ
ละจำเอา บาตรพระสีวลี ที่เพิ่นพายอยู่หั่น มื้อวันศีลผู้ใดก็ได้ พระก็ได้ โยมก็ได้ ขอดอกบัวสามดอกเอามาวางกายใส่ฝาบาตร วางกายใส่ฝาบาตร ฝาบาตรมันสิเป็นอิหยังกะยาหัวมัน มันก็เป็นฝาบาตร
โอ้
มันก็เป็นฝาบาตร
30
ลาวว่าให้เอาดอกบัวเด้อ ดอกบัวตูมสามดอก เอามากายใส่หั่น คันผู้ใดเฮ็ดแล้วผู้นั้นสิได้ดี เพิ่นว่า ได้อีหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นได้ดี
โอ้
ฝาบาตร อันกากบาทอยู่หั่นเพิ่นบอกให้แล้วก็บ่เข้าใจเนาะ
บ่เข้าใจปู่
มันคนละอยู่คนละภาษาคนละอย่างกัน อันฝาบาตรฝาหนึ่งดอกบัว
ลูกหลานอยู่ข้างหลังปึกปากเป็นปีกที่ปู่
นั่นล่ะบอกแล้วบอกว่าให้จำเอา ที่แรกเพิ่นเอามาให้เบิ่งเป็นขันน้ำมนต์เพิ่นว่า
ครับผม
แล้วก็มีกากบาท บัดนี้เพิ่นว่าซุมนี่มันปึกหลาย ก็เลยว่าเอาบาตรหน่วยหนึ่งมา เอาฝามันวาง ฝามันสิเป็นจังซี่เนาะ
ครับผม
และดอกบัวสามดอกก่ายใส่กัน นั่นล่ะ อันดังสี่กับอันเดียวกับอันดังสี่ ตัสสะกุตุสเตกาลายานะปฏิโกตัสสะโกโก กุกัสสะโกตเสตวะทวะทายานะคติโก
มีหลวงพ่อผู้เดียว
กุกัสสะโกตเสกะอากาสโกต ตปะทวาทยานาทติโกปัจเจกุโก โกโกตเตกะเปเตวะทโยโกจติโกตเตกะเลเอเตสตุวาทยานารัตตติโต โกกาสโตวาเทกาติโกตโตวาทุโนโยโนโกตุปัทวาทยานาทติโตทยาสโยกาติโกกาโรโยโนโกตุติตา โกรายานาทติสปัทวาทติโตปัจเจกุกาสโกตจะกุกาโตตปัตตวา โอกาสโสวะเตกุโกละเยเตตาจะปัตตวาทยานาตติจะ โอปะทวาสติโทกะเลเตทะสุโคทวาสโย เอกาสุโสวะเตโกรายนะ เอกาสุโคจะเตวัทยานะ เอกาสุโสวะเตกุกาสโก ได้ของแถมมาพร้อมเด้อ มีนาคตัวหนึ่งอยู่นี่ อาตาติโสตเตโกรายนะทัตติโสปะตุกะจะ นี่แหละคันบอกอยู่ซุ่มจิตเย็น อันใดก็อยากมาอยู่ ตติตะปะโตตะเตกาลายนะทัตติโสปะตุกุกาสโกตะเตกาเลเอเตสุโกโอโกรายนะทัตติปัตตวาตายนะทัตติโส สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ อ้าว พี่น้อง ปู่เพิ่นมาให้โชคให้หมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่า เนาะ ขอภูมิเพิ่นอนุญาตบ่ล่ะ
ครับผม
ว่าจังได๋ หลวงพ่อเพิ่นเดียวเพิ่นนะครับ เอาอีหยังบ่ไป
หลวงพ่อขายหยอกไม่ออกเนาะ
แล้วว่ามันฮ้อน